สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฟ้าลงมาอยู่ที่โป๊ะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณเจนนี่นะคะกำลังวัดพื้นที่นะคะ ที่จะใช้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยๆนะคะ ค่ะก็จะใช้ สายวัดนะคะ วัดจากมุม หัวโป๊ะนะคะ มาถึงท้ายค่ะ
2 เมตร ประมาณ 12 เมตร
อันนี้ก็คือ ได้12 เมตรใช่ไหมคะ
12 เมตรค่ะแต่ว่าจะเผื่อทำยาวไว้
ต้องเผื่อความยาวไว้นิดนึงเผื่อ อันนี้จะเป็น ด้านยาวนะคะ พบกันนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยอร่อยค่ะ ปีใหม่นะคะ เรียนเชิญ
ด้าน
แล้วก็จะเป็นด้านกว้าง ก๋วยเตี๋ยวไก่ ริมน้ำ หรืออาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็ได้นะคะ เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ นั่งโต๊ะ
6 เมตร ได้6 เมตรค่ะตรงนี้
ด้านกว้างจะเป็น6 เมตรนะคะ
โอเค ร้อยค่ะ
คุณเจนนี่ก็มาพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยๆนะคะ
มีหลายอย่างมีทั้งไก่ตุ๋นต้มยำ
ไก่ตุ๋นต้มยำ
อันนี้โอเคได้เลย เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้ว
ก็เรียบร้อยนะคะได้วัดขนาด ความกว้างความยาวของโป๊ะนะคะเพื่อที่จะเตรียมเคลียร์พื้นที่ ว่าจะตั้งอะไรไว้มุมไหนบ้างนะคะตั้งโต๊ะ นะคะก็จะเป็นพื้นที่ ทั้งหมด ค่ะ พบกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยที่อโยธาราและก็คุณเจนนี่นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ